เฉินเฟย นี่มันเป็นความรู้สึกของข้านะ ข้ารู้สึกว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันราบรื่นเกินไป ใช่ มันราบรื่นเกินไป เห็นได้ชัดว่าทั้งสามคนนี้แสวงหาความตายโดยเจตนาอย่างชัดเจน และทักษะของพวกเขายังขาดอยู่เล็กน้อย เขาจงใจทำตามความปรารถนาของเราที่จะเข้าถึงเส้นเลือดวิญญาณ จากนั้นจึงใช้ประโยชน์จากกระแสโจมตีของเราที่เหลือทั้งหมดจากการแสดงละครของผู้ชายคนนั้น ทำไมคนพวกนี้ถึงอยากตายล่ะ ทำไมพวกเขาถึงประสบความสำเร็จในการแสวงหาความตาย แต่ข้าทำไม่ได้ เฉินเฟย เราควรบอกหลิวเย่เอ๋อเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม ตอนนี้เธออยู่ที่ทางแยกสำนักหยวนโม่เพื่อแก้ไขความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่าย หากเธอกลับมาเธอจะผ่านที่นี่อย่างแน่นอน เราต้องบอกเธอว่าเรื่องนี้แปลกมากตั้งแต่ต้นจนจบ 3 วันต่อมาภายในสำนักหยวนโม่ นั่นคือเขาหรือ เฮ้ย จะทำอะไร ดูโง่เขลาอะไรอย่างนี้ เจ้าเป็นใคร ในฐานะลูกศิษย์ของสำนักหยวนโม่ เจ้าไม่รู้จักข้าเซี่ยเจียวโหลหรือ เซี่ยเจียวโหล ผู้สมัครเพิ่งมา ไม่ทันได้เคารพผู้นำนิกาย อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เจ้าทั้งสองได้กลับมาถึงนิกายแล้ว เรื่องของหอคอยเงาโลหิตคงได้รับการแก้ไขแล้วใช่ไหม แก้แล้ว ขอบคุณลูกศิษย์ตัวน้อยของข้า กลิ่นหอมมาก นี่คือ อย่าใช้กลอุบายของเจ้ากับผู้ชายคนนี้ เจ้าควรซื่อสัตย์เมื่อเจ้าถามคำถาม เป็นวิชาเสน่ห์หรือเมื่อกี้ ถ้าอย่างนั้นอย่ามัวแต่พูดเรื่องไร้สาระ กับดักที่ตั้งโดยหอคอยเงาโลหิตในเมืองฮงสุยถูกกำจัดโดยเจ้าใช่ไหม ศิษย์ตัวน้อย เมืองเลดวอเตอร์ โอ้ ทั้งสามคนนั้นวางกับดักอย่างลับๆจริงๆ เป็นการถูกต้องที่จะบอกหลิวเยเอ๋อล่วงหน้าเพื่อเตรียมพร้อม แต่เกิดอะไรขึ้นตอนนี้ ทำไมสองคนนี้ถึงโกรธและตั้งคำถามกันขนาดนี้ มีบางอย่างผิดพลาดอีกหรือเปล่า แล้วการปลดอาวุธกับดักล่ะ ที่ทางแยกของทั้งสองฝ่าย เราได้กวาดล้างสมาชิกทั้งหมดของหอคอยเงาโลหิตที่ก่อตั้งปัญหาในครั้งนี้ ระหว่างทางกลับมายังเมืองฮงสุย พวกเราถูกผู้ฝึกฝนอีกกลุ่มหนึ่งจากหอคอยเงาโลหิตซุ่มโจมตี พูดตรงๆก็คือผู้ฝึกฝนทั้ง3คนในขอบเขตสวรรค์ ทีมซุ่มโจมตีที่นำโดยผู้ฝึกฝนจากขอบเขตสวรรค์ทั้ง3คน ทั้งผู้ฝึกฝนจากขอบเขตสวรรค์ชั้นนำและลูกศิษย์สำรองต่างก็มีพลังมหาศาล ด้วยพลังการต่อสู้อันทรงพลังเช่นนี้ ข้าไม่เห็นเจ้าเลยเมื่อทั้งสองฝ่ายปะทะกัน แผนของหอคอยเงาโลหิตคืออะไร ยายโง่ไร้สมอง เพื่อบอกความจริงกับเจ้า มีข่าวว่าหอคอยเสวยอิงรวมตัวกันที่ชายแดนระหว่างทั้งสองฝ่ายเพื่อหารือเกี่ยวกับสำนักหยวนโม่ ไม่ใช่ข้อมูลที่สายลับของเจ้าได้รับเลย แต่เป็นข้อมูลที่เราจงใจเผยแพร่ หมายความว่าอย่างไร ซึ่งหมายความว่าข้อพิพาทระหว่างทั้งสองฝ่ายเป็นเพียงเรื่องของหลักสูตรเท่านั้น จุดประสงค์คือเพื่อรวบรวมผู้เชี่ยวชาญของเจ้าเพื่อที่ข้าจะได้จับพวกเจ้าทั้งหมดได้ในคราวเดียว แค่เจ้าหรือปรมาจารย์ระดับสูงในสำนักหยวนโม่ของเราทั้งหมดอยู่ที่นี่ และผู้สืบทอดโดยตรงของผู้นำนิกายคนก่อนที่อ่อนแอที่สุด อะไรคือคำว่ามีจำนวนน้อยกว่า เจ้าหาว่าใครอ่อนแอ มาเริ่มกันเลย เอ๊ะ รีบออกไปจากตรงนี้เร็วเข้า นี่เจ้ายืนดูเฉยๆทำไม คนขี้ขลาดเจ้าคู่ควรที่จะแย่งชิงตำแหน่งผู้นำนิกายอยู่อีกหรือ ไม่ใช่ทุกคนที่ประมาทเหมือนเจ้าเข้าใจไหม พวกเขากำลังรอโอกาสและจะไม่ทำอะไรเลย หมอกนี่มีพิษ มาแล้ว ไป กระจกโพลาไลท์เตรียมมาเมื่อไหร่ เจ้าช่างอ่อนแอจริงๆ เจ้าหยุดพิษเล็กๆแบบนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำ คนบาดเจ็บหุบปากไปซะ มันเป็นเพียงอาหารเรียกน้ำย่อย และต่อไปคืออาหารหลัก ค่ายกล นี่คือค่ายกลการกลืนกินจิตวิญญาณที่เราซุ่มโจมตีอยู่ที่นี่เป็นเวลา1 เดือน และได้รับการออกแบบโดยยึดตามเส้นเลือดวิญญาณทั้งหมด เมื่อค่ายกลเปิดออกเต็มที่หมอกพิษก็จะล้นออกมา ผู้คนในค่ายกลจะเป็นอัมพาตและไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เมื่อพิษออกมาจนหมด ตันเทียนของเจ้าจะหมดลง และเจ้าจะสูญเสียการฝึกฝนทั้งหมด แม้ว่าเจ้าจะอยู่ในระดับที่ 10 ของขอบเขตสวรรค์ เจ้าก็สามารถต้านทานมันได้มากที่สุดเพียงไม่กี่ชั่วโมง ทนทุกข์ทรมานกับความตาย มันเป็นแผนของหอคอยเงาโลหิตของข้า เคลื่อนย้ายไม่ได้ อ้าฮ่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 าเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น แล้วไงต่อ แล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าต้องถามเจ้าว่าเจ้าทำอะไรเพื่อทำให้ค่ายกลทั้งหมดของพวกเขาไม่ได้ผล ข้าจะทำอะไร ข้าเพิ่งพบว่ามีบางอย่างผิดปกติกับอยู่อี้ป๋อและอีก3 คน ดังนั้นข้าจึงแจ้งให้เจ้าทราบล่วงหน้า อย่างนั้นหรือ ข้าเซียเจียโหรอยากขอให้ปรมาจารย์เข้าร่วมสำนักหยวนโม่อย่างเป็นทางการ และเป็นผู้นำทั้งนิกาย คนสวยใจเย็น ข้าเป็นเพียงผู้ฝึกฝนปีศาจธรรมดาที่เพิ่งเข้ามาในนิกาย อย่าเพิ่งยกตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ให้ข้า ข้ารู้ เจ้ามองเห็นแผนการสมรู้ร่วมคิดของหอคอยเงาโลหิต และช่วยนิกายได้ เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร เฉินเฟยมีบุญคุณก็จริง แต่การปกป้องสำนักหยวนโม่ทั้งหมดนั้นไร้สาระเกินไป ถ้าอย่างนั้นบอกข้าหน่อยว่าค่ายกลของหอคอยเงาโลหิตล้มเหลวได้อย่างไร มันไม่ใช่อุบัติเหตุหรอ ฮะ ข้าไม่คิดอย่างนั้น นั่นไม่ใช่อุบัติเหตุแต่อย่างใด มันเป็นการออกแบบโดยเจตนาของผู้นำนิกายเฉิน เอ๋ ข้าคงคิดว่าเจ้าคงไม่อยากให้ข้าเป็นผู้นำนิกาย ในเมื่อเจ้าบอกว่าเฉินเฟยเป็นผู้ช่วยชีวิตทุกคน บอกข้าหน่อยว่าเขาช่วยทุกคนได้อย่างไร ข้าอยากจะดูว่าข้าสามารถทำอะไรได้บ้างในครั้งนี้ พวกอันธพาลจากหอคอยเงาโลหิตได้จัดตั้งขบวนในเมืองฮงซุย แต่ถูกค้นพบโดยอยู่อี้ป๋อตัวจริง พวกเขาต้องการฆ่าเธอเพื่อปิดปาก แต่จู่ๆอยู่อี้ป๋อก็ก้าวนำหน้าพวกเขามาก้าวหนึ่ง และส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือก่อนที่เขาจะตาย เพื่อให้แน่ใจว่าความลับของพวกเขาจะไม่ถูกเปิดเผย หอคอยเงาโลหิตได้สังหารมัคคนายกที่มาสอบสวน แต่นี่ก็เท่ากับการดื่มยาพิษเพื่อดับกระหาย อยู่อี้ป๋อที่ข้าพบเป็นตัวปลอม ยิ่งมัคคนายกตายมากเท่าใด นิกายก็ให้ความสนใจกับเมืองฮงสุยมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งเปิดเผยความลับได้ง่ายขึ้น เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ทันที พวกเขาจึงเกิดแนวคิดขึ้นมา พวกเขาใช้วิธีหลายอย่างเพื่อทำให้ผู้นำนิกายเฉินเชื่อว่า ความจริงในเมืองฮงสุยก็คือ นิกายเดียวกันกำลังต่อสู้กัน หลังจากที่ผู้นำนิกายเฉินฆ่าพวกเขา และรายงานสถานการณ์ให้นิกายทราบ พวกเขาก็มุ่งความสนใจไปที่วางกับดักในเมืองฮงสุย ข้าเป็นเครื่องมือ คนที่แสวงหาความตายคือข้าเองไม่ใช่หรือ แผนของพวกเขาละเอียดมาก แต่พวกเขาก็ประเมินเจ้าต่ำไป ไม่เพียงแต่เจ้าจะเห็นผ่านการหลอกลวงของพวกเขา เจ้ายังเห็นเหตุผลของพวกเขาในการตั้งค่ายกล และเจ้ายังใช้มันเพื่อทำลายแผนของพวกเขาอีกด้วย ข้าไม่ได้ ข้าไม่ได้ อย่าพูดเรื่องไร้สาระ ถ้าเจ้าไม่เห็นมัน ทำไมเจ้าถึงผลักพวกเขาไปยังเส้นเลือดวิญญาณ เขากลัวที่จะทำลายชาวเมืองผู้บริสุทธิ์ ใช่ใช่ นั่นคือเหตุผล ฮะ ทำไมเจ้าไม่บอกว่าเขาเป็นคนดีล่ะ เจ้าคิดว่ามันยุติธรรมไหมที่ผู้ฝึกฝนปีศาจจะต้องลำบากในการรวบรวมศัตรูเข้าด้วยกัน เพราะกลัวว่าจะทำร้ายชาวเมือง เพราะข้าเป็นคนดี บอกข้าสิว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง เขาต้องการทำลายเส้นเลือดวิญญาณ ข้าทำลายเส้นเลือดวิญญาณ ค่ายกลที่จัดโดยหอคอยเงาโลหิตมีรากฐานมาจากเส้นเลือดวิญญาณของนิกาย มิฉะนั้นมันจะไม่มีพลังวิญญาณเพียงพอสำหรับค่ายกลที่จะทำงาน ดังนั้นวิธีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพที่สุดในการทำลายค่ายกลนี้คือการทำลายเส้นเลือดวิญญาณ เส้นเลือดวิญญาณในเมืองฮงสุยอยู่ใต้พื้นที่โล่งในใจกลางเมือง แต่ถ้าเจ้าโจมตีโดยตรง เจ้าจะถูกขัดขวางโดยผู้ฝึกฝนของหอคอยเงาโลหิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นผู้นำนิกายเฉินจึงต้องการข้อแก้ตัวเพื่อปกปิด นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้ารวบรวมพวกเขาไว้ในเส้นเลือดวิญญาณ จากนั้นเจ้าก็แกล้งทำเป็นฆ่าศัตรู แต่ในความเป็นจริงแล้ว เจ้ากำลังระเบิดค่ายกลเข้าไปในเส้นเลือดวิญญาณใต้ดิน และทำลายพวกมันอย่างเงียบๆ แผนนี้สุดยอดจริงๆ มันสมเหตุสมผลและตรรกะก็ชัดเจนมาก เจ้าคิดไร้สาระอะไร ตื่นได้แล้ว ก็แหม เฮ้ย มีความเป็นไปได้จริงหรือ การต่อสู้บนท้องฟ้าไล่เวทมนต์และการใช้คาถาเพื่อโจมตีด้านล่างเป็นการเคลื่อนไหวทั่วไปของเฉินเฟย ใช่ นี่เป็นเพียงนิสัยการต่อสู้ของข้า สิ่งที่เจ้าพูดเป็นไปได้ก็มีอยู่จริง ใช่แล้ว มันเป็นเรื่องบังเอิญทั้งหมด แต่ดังที่ทุกคนรู้ว่าเส้นเลือดวิญญาณนั้นถูกสร้างขึ้นโดยการรวบรวมพลังวิญญาณจากสวรรค์และโลก และไม่สามารถถูกทำลายได้ยกเว้นแต่ผู้ฝึกฝนลัทธิเต๋าที่เข้าใจวิถีแห่งสวรรค์และโลก แม้ว่าผู้นำนิกายเฉินมีเพียงการฝึกฝนในขอบเขตแห่งจิตวิญญาณ แต่หลุมลึกที่สร้างขึ้นโดยการทิ้งระเบิดบังเอิญเป็นจุดอ่อนที่สุดของเส้นเลือดวิญญาณที่ถูกทำลายอย่างรุนแรง ดังนั้นเรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ข้ารู้ผู้นำนิกายโปรดหยุดเสแสร้งได้แล้ว ข้ารู้ว่าเจ้าภักดีต่อหลิวเย่เอ๋อและต้องการให้เครดิตทั้งหมดแก่ผู้แพ้ เพื่อที่เธอจะได้เป็นผู้นำนิกาย น่าเสียดายที่ถึงแม้ว่าเจ้าจะส่งข้อความถึงเธอแล้ว เธอก็เกือบจะปล่อยให้หอคอยเงาโลหิตประสบความสำเร็จ เธอเป็นเพียงไม้เน่าเสียที่ไม่สามารถแกะสลักได้ ผู้ที่สามารถทำให้ข้าเต็มใจสละตำแหน่งในฐานะผู้นำนิกายจะต้องแข็งแกร่งกว่าข้า หรือมีไหวพริบมากกว่าข้ามาก มันไม่สำคัญว่าใครจะต้องการอะไร และพวกเขาก็ไม่คู่ควรที่จะอยู่เหนือกว่าข้า ไม่มีแรง ไม่มีไหวพริบ มันไม่สำคัญว่าเจ้าต้องการอะไร แค่นี้เหรอ เธอคิดว่าเฉินเฟยเหมาะสมมากในฐานะผู้นำนิกาย เจ้าอยากให้ข้าเป็นผู้นำนิกายจริงๆเหรอ แม้ว่าข้าจะเป็นผู้นำนิกาย ข้ายังสามารถเรียนรู้วิชาดาบได้ แต่ในบรรดาคนนับหมื่น ใครจะกล้าฆ่าข้า เดี๋ยวก่อน หลิวเย่เอ๋อ ท่านเซี่ยโปรดวิเคราะห์ด้วย เจ้าลืมข้อมูลสำคัญอย่างหนึ่ง เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าใครเป็นผู้ให้ภารกิจของเมืองหงสุยกับข้า อะ ใช่แล้ว เขาคือหลิวเย่เอ๋อ เธอขอให้ข้าไปเมืองฮงซุย เธอเป็นคนแรกที่เปิดเผยการสมรู้ร่วมคิดของหอคอยเงาโลหิต เธอเองที่สั่งให้ข้าหาทางทำลายค่ายกล เธอคือผู้ที่บอกข้าถึงจุดอ่อนที่สุดในเส้นเลือดวิญญาณ เป็นไปได้ยังไง ขอบเขตการฝึกฝนของเธอต่ำ ความสามารถไม่มี ขี้เกียจทำอาหารไม่อร่อย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็หนี ทำภารกิจยังไม่ประสบความสำเร็จ เน่ข้าขอเตือนเจ้าว่าความอดทนของข้ามีจำกัด ถ้าไม่สะสมบุญคุณในเวลาปกติจะไม่สามารถใช้ความเชื่อใจในเวลาวิกฤตได้ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ ทำไมข้าซึ่งเป็นลูกศิษย์ของขอบเขตวิญญาณ ถึงเลือกงานที่อยู่ในขอบเขตเต๋า นั่นเป็นเพราะข้ารู้ว่าข้าจะไม่ตาย แต่ข้าเพิ่งมาที่สำนักหยุดโม่และไม่มีช่องทางข้อมูลเลย ข้ารู้ได้อย่างไรว่าภารกิจที่อันตรายเช่นนี้จะไม่นำไปสู่ความตาย แน่นอนว่าเป็นเพราะมีคนบอกสถานการณ์ให้กับข้า เออ ข้าไม่คิดเลยว่าเฉินเฟยจะรู้แจ้งขนาดนี้ ดังนั้นคนที่กอบกู้นิกายคือหลิวเย่เอ๋อ เธอชอบแกล้งเป็นหมูและกินเสือมากที่สุด ชอบมองดูใบหน้าที่ประหลาดใจของคนอื่น เธอตั้งใจทำตัวอ่อนแอตั้งแต่อายุยังน้อย ถ้าอย่างนั้นตอนที่เจ้าเผชิญหน้ากับการซุ่มโจมตีก่อนหน้านี้และหยิบกระจกแตกๆซึ่งเกือบจะทำให้ทั้งนิกายถูกกวาดล้าง เป็นเพราะเจ้ารู้อยู่แล้วว่าค่ายกลนั้นจะอยู่ได้ไม่นาน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าก็อย่างที่เจ้าเข้าใจแหละ ความจริงคือ เจ้าจะบัฟข้าหรือเปล่า รีบๆบอกข้ามาที